สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนา มื้อนี้มา ร้านค้าพี่น้องเอ้ยมา ซื้อบักโมมันฮ้อนแล้วก็เลย มาซื้อแนวเย็นๆกับน้องเนยอยู่ร้านค้าใหญ่บ้านนาโมงนี่แหละ สลองเกี่ยวข้าวแล้วบ่น้องเนย ซื้อหยังน้อเฮา นั่นอยากกินโอวัลตินนี่ อันนี้คืออิหยัง
โอนติ้นเลย
เอาแบบนี้แหละแนะนำคิดยาก
โอ้ย
น้องเนยนะเอาหยังน้องเนยนะ
นี่
สองพันสี่ โอ้เอาล่ะ อืม ไป ได้สองแพ็ค ซื้อหยังน้อ ซื้อหยังอีกน้อให้แม่เฒ่ากิน นี่ ขนมบ่ กาแฟบ่ ซื้อกาแฟไปให้พ่อเฒ่าบ่ <laughs> เจ้าก็อยากกินแล้วบ่จักคือมื้อนี้ อยากกินโอวัลติน ก็เลยมาซื้อ ซื้อหยังอีกป๊าดขนมของเล่น หลายอีหลีพี่น้องเอ้ยร้านค้าใหญ่มีทุกแบบทุกอย่าง
ได้ เลย
หลายหลาย
เอาเปล่าคนนี้นะ
ว่าสิมาซื้อบักโมพี่น้องมันร้อนอากาศมันร้อนก็เลย มาซื้อบักโมจักสิสุกหรือบ่และเลือกเบิ่ง ผู้เลือกเป็นผู้บ่ได้มานำบ่ดาวยัง บ่ได้มา เราก็เลยมากันสองคน ยังสิค้นเขาอยู่ได้พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้ทั่วแล้วแต่เกี่ยวเนาะ ยังมัดกับคนแล้วก็ปั้นแล้วก็ค้นเข้าบ้านบัดนี้ เบิ่งก็ ขนมขนมหยังน้อ เออ เอาไปมากินแบบ ฟันโอมากินเลย มีเป็นแพ็คเป็นโหลก็มีเลยพี่น้องมีทุกสิ่งทุกอย่าง ขนม โผเป็นปิดก็มีแล้วแบบเป็นปิด หลายอย่าง มาเลือกเบิ่งบักโม่ก่อนพี่น้องเอ้ย จับเอาโลดแล้วเฮาบ่ฮู้ว่ามันมีหมากใดสุก บ่สุกเนย เอาถุงยางมาเนย บักโม่นี่ มาได้ไม่สิสุกนะตาดีนะ สุกกี่บ่ <laughs> ส่องบ่เห็นได้เนาะพี่น้อง จักหมากได้หมากยา หมากเหลื่อมๆบ่ อ่านี่แหละอันนี้ในช่องหมากเลย ตั้งไว้
ได้บ่ลูก <coughs> อันนี้สามบาทลูกหล่ะ
โอ้ย โม่ก็เป็นตาสิสุกคักแท้เนยเอ้ย ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ยของก็ได้ น้องเนยเพิ่นก็กินไอติม
หอดมาด้วย
ปากมุมปากเมาอีปลาลุงเอ้ยได้บักโม่สี่หมากแล้วก็ได้ โอวัลตินได้น้ำอัดลมได้น้ำแข็งพี่น้องเอ้ย ขนมน้ำมาแหละ ซื้อ <laughs> เนี่ยสิปิดได้อยู่บ่เนาะบัดนี้ เด้ กลับออกหน้าก่อนบัดนี้ ป๊าดหอนเบิดเผื่อไปหอดงัวกลับมาหอดเที่ยงละป้าลุงเอ้ยบ่ดาวก็เอาอยู่ อยู่ใส่ล้อเอาน้ำไปให้งัวพี่น้องเอ้ย เพื่อ ถ้าเขาน้องแม่มเกี่ยวออกนี่ก็สิได้ปล่อยงัวเขามากินเองมันอยู่คอกเนาะพี่น้อง นี่ตอนนี้เขาก็ กลับมาแต่หานค่ะ โอ้ยห่อนแท้ห่อนว่าพี่น้องเอ้ย อากาศแดดแดด แล้วละบ่แม่บัดนี้ เป็นยาวว่าสิแล้วแห้งกระยุ่มมาสัน ให้หน้าเขาน้องหลีดนั่นแหละ ให้หน้ามุน แล้วมันให้ใหญ่ ขนาดดำนะเบิด รอบแรงเนาะจนมืด เออ บ่มียอดมันบ่แม่ เอาเมื่อกี้ก็ตำมาหุงตอนเที่ยงนี่เฮ้ยเราไปงมเอา <laughs> อยู่น้องผู้อยู่ปะตกเอ็นน้องเถอะบ่
นี่ต้องไปนั่น
ได้ได้จะครัวลิด ไปเลยไปไปเอามากินกับตำมะหุง แกออกเสือตะโป้งนะ อย่ามันเปียกลงบ่เลิกเลย บ่เลิกดอกมันนั่นอยากแห้งแน่เลย
เฮ้ยเราไปด้านหน้าเลยเด้อ
เอาผักเกษตรกัน ว่าสิมาตำมะหุงกินตอนเที่ยง ตำมะหุงปิ้งจามเนื้อ ตำมะหุงเหิมพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
อุ้ยบวบบวบน้อย
ขอไปเลิก
ตื่นตื่นน่ะแล้ว เออได้มีอยู่ ลงเลยจัดการเอาหยอดมันเด้อ เอามาตามมะหุงนี่ แกะออกเลยแต่กางเกงใน ตะโพงนี่แกะออก โอ้ <laughs> บ่เลิกตี มันบ่เลิกตีนี่
เลิกเด้อ
เอาหยอดมันเด้อเนยเด็ดเอา เด็ดเอาหยอดมัน พอปูเอามาปูพี่น้องเอ้ยเฮาก็เด็ดไหวไปไปเฮ็ดเอาไหนอันนั้นน่ะจุ่มมันลงคือเก่า มันก็ตายแล้วอ่ะ เด็ดอันนั้นน่ะหยอดมันน่ะ เออนะคะนะ ไหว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 
โอ๊ยตาย เปียกวัดเท้า เออ นี่
อืม อันนี้เอามากินกับตำบักหุ่ง บ่มีผักเลย
เอามันคือบลงแม่
เด็ดเอาชีแก่ๆเลยดิ มา โอ้ยแฟนการอยากเล่นน้ำนะเฮ้ย ลิดนี่ลิด เออลำพาไปแคบๆนี่แหละเนยมันหาเปียกเลยเด้อดินะ จุ่มลงคือเก่าเด้อเอาขึ้นมาหน่อยเด้อ ลงบ่เฒ่าเด้อ นี่มีแคบๆเห็นบ่หยอดมัน นี่นี่ จุ่มลงคือเก่าเด้อเลย มันสิตาย นี่เด้อ อาบน้ำนี่ เป็นพี่ชมที่ดี
ไป เฮ้ย สิบัตรหาสิไปซื้อบัตรเติม เงิน
มาเติมเงินโอ้ยบ่บอกลืมซะ ลืมถามว่าเอาอย่างอยู่บ่
เจ้าบ่ทางกู
<laughs> ใจชินเลยเบิ่งทั้งหลังนี่คือผู้เฒ่า <laughs> นี่คือผู้เฒ่าน้อยอะนะ ที่เข้ามาหาบเขาเขาได้ดิ
ว้าว
ขอกระบุกกระเบือในเด้อนะ เด้พี่ทั้งพี่ร้อย
เลิก
อุ้ยอุ้ยมีปลา
กบกบกบ
กบบ่
กบน้อย ให้เขาแลโดดลงไปอ้าวมันแบบ กบหน่อยกบหน่อยค่ะกัน
นั่นในมือนะเด็ดยาวๆเลยเนย
นี่
เออ แกพูดกับบ่ขนาดที่ยับไปอีกพอมันเด็ดได้อะนะ ไป
เอา
พอแล้ว พอดีกินเลยนะ เบิดแล้วล่ะ
มีน้ำก็ได้จักบาท
อือฮึพอพอ มันแดด จะนอยเป็นไข้เป็นหนาวมาแล้วเนี่ย
อะไร นี่คือแบบเอา
พอดีบ่เห็นบ่จ้ะ
อะไรแต่ พาดไปทางนี้ เลิกนะแล้ว
เฮ้อ เฮ้อตาลุงเลย เอาลงจุ่มลงคือเก่าหากมันพูนะเออ จุ่มลง ให้มันก่อนๆกันไว้
กระพูก ว่า
ไปเลยพอแล้วพอแล้วเอาไว้เก็บมือหนานะ โอ้ได้บักหลายหนึ่ง โอ
โอ้
ยไป้จองเอื้อยฉินเอื้อยรุดนี่สิบบ
ย ให้กระจ่องนะเดี๋ยวนี้นะ
อ้าเถอะพี่น้องภาคเกษตร
เปียกเบิดแล้ว
ไปเปลี่ยนเครื่อง ยายตะโปงนึงนี่เอาเลยเลย เอาไปหุงเฮิมก็
หนาว
ไปเปลี่ยนเครื่องนะเครื่องนั่นนะ
ไปใช้
จะลงมาเปลี่ยนอยู่เที่ยงบ่แล้วแต่เธอ ได้เสือสี เขียวๆนี่ ได้ขึ้นดังไพ่ร้อยมาเนี่ย เออ เพื่อสีแล้วไม่ยากก็ต้นเหย้าพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องจนจนเมื่อย
มาดูนะงามมาดิ
โอ้ยคนหมาโอ้ยมากัดแข่ง
หมักฝรั่งเราอะ <laughs>
อื มฝรั่งเลย
เอาบะหุ่งก่อนพี่น้อง
คนเรืองเลยค่ะ
พอดีตามเลย
จนเหงาเว้ยว้ายนั่นแล้ว ทีแรกแม่แม่ แม่อะไร
เส้นทำไมเออทำไมเงาเลย
เปียกเลยฮะ
มึงลงบ่
ได้เสือชีน่ะเด้น่ะเนย
โชคบุมี
เออส่งบ่มีส่ง มากินตำมะฮุงเด้อ คันอยาก คันบ่อยากก็แล้วแต่
ทีนี้ก็ตากนอกทีนี้ก็กระดังง่าพี่ ทีนี้มันสุ่มนะ
ป้าวันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเอามะฮุงก่อน นี่มะฮุง พอดีเหลืองอืมพอดีแซ่บเลยทำนี่นะ
เหลืองแห้งแล้วก็บ่แซ่บเนาะ
อืม มะฮุง บรรยากาศก็แดดแดดพี่น้องเอ้ย แดดแท้แดดว่า ปาดหน้าเขาน้องแม่มก็ใกล้แล้วได้พี่น้องเอ้ย ใกล้จะเครื่องทงเลยเขาก็เกี่ยวอีกสักสี่หามือเขาก็เจ้าก็แล้วคือกันได้นี่ เบิ่งคึมๆอยู่ขี้ฟ้าลาย ปิดจ็อบไปทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวปีนี้ ปีหน้าพอกันใหม่น้องหลีก็มาดังไฟเตรียมเห็ดอยู่เห็ดกินตอนเที่ยงพี่น้อง
แล้วแล้วตามหายสุดท้ายเลย
ตำปังหุง โอ้ไก่กับไข่กระตากันสนั่นปะลูกเอ้ย
ใช่ใช่ค่ะ
อืมพอละเอาใส่ทั้งหนามันเนี่ย มันสิบติด พบกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชม สบายดี